แต่ถ้าคุณคิดว่า คุณเจ๊เจ้ากาเหลงเธอมีดีแค่เรื่องทำอาหารในครัว คุณคิดผิดแล้วล่ะครับ <laughs> ว่าแล้วคุณเจ๊ก็จะโชว์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา เริ่มต้นด้วยการแยกประเภทงูชนิดต่างๆ <laughs> ล้วงสุดแขน <laughs> เปิดทักทายงูน้อยผู้น่ารัก หยอกเอินกันสักเล็กน้อยสักก่อน แล้วดึงออกมา ว้าย <laughs> จงอางโอ้ยสบตากันในระยะประชิด ยังไม่พอหยิบพวงนี้ออกมาเลือก แล้ว ม้วนเล่นอย่างกับเชือก <laughs> ไม่ได้มีความตื่นกลัวหวาดระแวงใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าโชว์แค่นี้อ้าวเสียชื่อกระบี่มือหนึ่งหมดครับ ทีมงานจึงขอให้เจ๊เจ้ากาเหลงดึงจงอางออกมาโชว์แบบจะจะเพื่อแฟนรายการกระบี่มือหนึ่ง ให้สัญญาณแล้วจับตาชมให้ดีครับ โอ้โห ดูสินะ แม่มือไวจริงๆครับ โอ้โห ดูสิครับใหญ่เกือบเท่าแขน เล่นกันไปหยอกกันมายิ้มยิ้ม แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แต่เจ๊ก็ยังไวกว่างู สุดยอดจริงๆครับ <laughs> วอนสละไหมล่ะวอนจะโดนต้มก่อนไว้อันสมควรละแก นั่นไงเอาเข้าครัวจริงๆด้วย อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวครับออกมาคุยกันก่อนครับเจ๊
你講我定係我爸爸？由第一份工作開始就係做呢行嘅女人，都算係呢個啦。唔可以咁講，但係正式入行咧，暫時都係。你哋有機會嚟到香港，最緊要嚟香港呢度食蛇喎。我呢度係最出名，亦最好食嘅，就係蛇王協啦。我個名叫周嘉玲。